สวัสดีครับท่านรองศาสตราจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านมากครับที่เกียรติกับข่าวเที่ยงของเราในวันนี้ครับรองศาสตราจารย์ฮะเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ที่ออกมาเห็นเมื่อไม่นานมานี้ฮะอาจารย์มองว่าร่างดังกล่าวเนี่ยมีช่องโหว่มีจุดอ่อนตรงไหนบ้างครับ
อ๋อร่างตัวใหม่คือร่างแก้ไขพรบคอม 2550 ตัวเดิมที่ใช้มาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
ทีนี้ปัญหาผมมองว่ามันมีปัญหาสำหรับร่างใหม่เนี่ยอีกหลายจุดเลยนะฮะ
ครับ
ต้องขอเท้าความนิดนึงว่าตั้งแต่ปี 2550 ที่ใช้พรบตัวเก่ามานะครับมันมีปัญหาต่อผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ในการที่เรานำพรบคอมเนี่ยนะฮะมาใช้ในการฟ้องคดีหมิ่นประมาท
ครับ
ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนหน้าที่พรบคอมเนี่ยการหมิ่นประมาทแบบด่ากันความเท็จนะทางออนไลน์เนี่ยเราก็ใช้กฎหมายอาญาหมิ่นประมาทซึ่งมันยอมความได้ นะฮะแต่พอมีพรบคอม 2550 เนี่ยมันมีมาตรา 14 ครับ มาตรา 14 เนี่ยมีองค์ประกอบความผิดค่อนข้างกว้างนะฮะเขาเขียนว่าผู้ใดเนี่ยนะฮะเผยแพร่ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์เนี่ยปลอมเท็จทำให้ผู้อื่นเสียหาย
ครับ ครับผม
ก็สามารถฟ้องได้โทษจำคุกถึง 5 ปี แล้วยอมความไม่ได้ด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดประมาณช่วง
อืม
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดประเพณีทางการฟ้องคดีของผู้เสียหายว่าฟ้องคู่กันคือฟ้องหมิ่นประมาทคู่กับพรบคอม
ครับ
ซึ่งหลายๆท่านก็ไม่ทราบว่าฟ้องพรบคอมไปด้วยแล้วมันยอมความไม่ได้
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นมันเกิดปัญหาเพราะบางทีเนี่ยตกลงกันได้แล้วระหว่างการที่ด่ากันความเท็จเนี่ยโพสต์ออนไลน์กันเนี่ยนะฮะแต่พอไปเจอพรบคอมก็ทำให้ยอมความไม่ได้
ครับผม อืม
นะแล้วก็โทษบางทีมันก็รุนแรงมาก เพราะว่าความผิดมันกว้างครับท่านหมายความว่ากรณีที่โพสต์ด่ากันใส่ความออนไลน์เนี่ยนะฮะมันก็โทษจำคุกสูงสุดถึง5
ครับ
ปีเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการ วิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดครับช่วงหลายปีที่ผ่านมาว่าพรบคอมมาตรา 14 เนี่ยมันกว้างไปไหมนะวัตถุประสงค์แท้จริงของกฎหมายคืออะไรนะฮะ
ครับ
ซึ่ง
ครับผม
ผู้ร่างที่เขาแก้ไขปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาก็ยอมรับว่ามาตรา 14 เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศหรือนานาประเทศอื่นเนี่ยนะพรบคอมตรงนี้เขาเอาไว้ใช้สำหรับหลอกลวงออนไลน์นะเช่นโพสต์ขายครีมปลอม
อืม ครับ
โพสต์ขายโทรศัพท์ปลอมแล้วถึงเวลาส่งเอาก้อนหินไปแทนเป็นการหลอกเท็จเพื่อเอาทรัพย์สินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะแก้ไขร่างใหม่นะฮะ
ครับ
ให้ครอบคลุมนะฮะเฉพาะไอ้ตัวอาชญากรรมตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
เพื่อจะได้กันไอ้พวกหมิ่นประมาทด่ากันทั่วไปเนี่ยออกไปใช้กฎหมายอาญาเหมือนเดิมซึ่งมันยอมความกันได้
ครับ
นะครับแต่ทีนี้มาดูตัวร่างปัจจุบันที่เผยแพร่นะฮะมาตอนเดือนวันที่ 23 พฤศจิกายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็ปรากฏว่ามาตรา 14 มันยังคงกว้างอยู่
อืม
เพราะว่าองค์ประกอบใหม่เขาบอกผู้ใดโดยทุจริตนะครับหรือโดยหลอกลวงนะฮะเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
อันเป็นเท็จนะฮะ ทำให้ประชาชนเสียหาย ก็ฟ้องมีโทษจำคุกถึง5 ปีเหมือนเดิม
ครับ
เขาตัดคำว่าผู้อื่นออกไปนะฮะก็บอกว่าอันนี้ก็คือจะเน้นเรื่องการหลอกลวงเอาทรัพย์สินและใช่ไหมฮะเพราะมีการทุจริตแต่นี้ปัญหาก็คือจากองค์ประกอบที่มีอยู่ปัจจุบันมันยังกว้างอยู่ดี
ครับ
เพราะว่า
ครับผม
มันก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนและเป็นความเท็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการหลอกลวงกว้างๆหรือพูดอะไรเท็จๆไม่จำเป็นต้องหลอกลวงเอาทรัพย์สินก็ได้
ครับ
นะฮะเพราะมันมีร่างก่อนหน้านี้ที่รับฟังความคิดเห็นประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนนะฮะเขาใส่คำไว้ค่อนข้างชัด
ครับผม
ว่าต้องเป็นการความเท็จที่หลอกลวงเอาทรัพย์สินได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่น
อืมครับ
แต่ร่างปัจจุบันมันตัดคำนั้นออกไปอีก ก็กลายเป็นว่าความเท็จทำให้ประชาชนเสียหายเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะถูกนำมาใช้ในการหมิ่นประมาทได้อยู่ดี
ครับ ครับผมก็แสดงว่าแบบนี้คดีหมิ่นประมาทออนไลน์ก็จะยังอยู่แบบเดิมใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อันนี้เป็นจุดโหว่ข้อแรก คืออาจบางส่วนอาจจะถูกกันออกไปแต่ยังไม่หมดเท็จทีเดียวยังมีแนวโน้มที่จะถูกนำมาใช้เกี่ยวกับการโพสต์ข้อมูลเท็จด่ากันออนไลน์ได้อีก
ครับ ครับผม
นะฮะนั่นเป็นข้อกังวลข้อแรกนะครับซึ่งแทนที่จะตัดตรงนี้ออกไปให้ชัดเจนโดยใส่คำว่าหลอกลวงความเท็จได้ไปซึ่งทรัพย์สินถ้าอย่างนั้นมันจะชัด
ครับผม ครับ
นะฮะเพื่อไปจัดการกับพวกหลอกลวงทรัพย์สินโดยเฉพาะนั่นเป็นข้อกังวลประการแรก
ครับผม
นะฮะ
ครับประการต่อมาครับอาจารย์ฮะ
แล้วก็มีข้อกังวลประการอื่นครับ
ครับ
มาตรา 16 ครับ
ครับผม
มาตรา 16 นี่ก็น่าเป็นห่วงครับ มาตรา 16 เนี่ยตามกฎหมายเดิมนะฮะก็คือตัดต่อภาพผู้อื่นภาพคนนะครับไม่รวมภาพสัตว์สิ่งของภาพตัดต่อภาพคนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะอาจจะมีโทษจำคุกแต่อันเนี้ยยอมความได้
ครับ ครับ
นะฮะโดยหลักแล้วมาตรานี้นะครับเขาจะเอามาใช้สำหรับพวกตัดต่อภาพดาราเอาภาพไปใส่ในตัวที่เป็นภาพนูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้เสียหายเขาเสียชื่อเสียง
ครับครับ
นะฮะแต่องค์ประกอบมันกว้าง นะฮะมันอาจจะไม่ใช่ภาพลามกเฉยๆมันอาจจะเป็นภาพตัดต่อล้อเลียนกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อินโฟกราฟิกปัจจุบันที่ชอบเอามาเล่นกันหน้าคนเอามาใส่อย่างเงี้ย
ครับครับ
มันก็เข้ามาแต่16ได้
อืมครับ
นะฮะ กฎหมายใหม่ครับร่างใหม่พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ แก้เพิ่มเติมเข้าไปอีก นะฮะว่าเอาภาพคนตัดต่อล้อเลียนมาเนี่ยนะฮะนอกจากคนเป็นแล้วเอาคนตายมาล้อเลียนเนี่ยนะฮะก็ยังผิดมาตรา16ตัดต่อภาพได้อีก
อืมครับ
นะฮะ ก็มาขยายขอบเขตเข้าไปอีกนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังมีประเด็นที่ผมเป็นห่วงอยู่ก็คือว่าเขาเพิ่มความผิดสำหรับผู้ครอบครอง
ครับ
ตามกฎหมายปัจจุบันนะครับคนที่จะผิดตามพรบคอมมาตรา14ก็ดี16ก็ดีจะต้องเป็นคนที่โพสต์เป็นคนที่นำข้อมูลเข้าสู่ระบบ
ครับ
หรือคนเผยแพร่ส่งต่อพวกแชร์ต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าตามร่างใหม่เนี่ย ถ้าเกิดข้อมูลนั้นมันผิดกฎหมายเช่นปลอมเท็จลามกหรืออะไรก็แล้วแต่ตัดต่อนะครับคนที่ครอบครอง
ครับครับ
ก็จะมีความผิดไปด้วย
อืมครับ
นะฮะผมเป็นห่วงคนครอบครองเพราะว่าถ้าท่านดูพฤติกรรมในการใช้งานของคนใช้โซเชียลมีเดีย Facebook LINE ปัจจุบันนะฮะมันมีสิ่งพวกอาจจะผิดเข้ามาเป็นข้อมูลได้ตลอดเวลา
ครับ
ลองดูง่ายๆเราใช้ไลน์กลุ่มเนี่ยนะฮะมีคนส่งอะไรเข้ามาสักอันสมมติเป็นภาพลามกอย่างเงี้ยบางทีเรากด read แต่เราไม่ได้อ่านมันจริงๆเราไม่รู้อยู่ในครอบครองของเรา เราก็จะมีความเสี่ยงที่จะผิดตามไอ้กฎหมายใหม่นี้ไปด้วย
ครับ
นะฮะเพราะกฎหมายใหม่เขาบอกว่าถ้าคุณครอบครองเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าเป็นข้อมูลผิดกฎหมายคุณต้องรีบดำเนินการลบออกไป
ครับ
บางทีเราไม่ได้ตรวจสอบครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อกังวลประการที่3นะฮะ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับต่อมาฮะอาจารย์มีความเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับมาตราที่ 20 ฮะที่มีการกำหนดให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์มาทำหน้าที่เกี่ยวกับการบล็อกเว็บไซต์ต่างๆครับอาจารย์ฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลอีกประการต่อมานะฮะไอ้กลุ่มแรกเป็นกลุ่มกรรมโซเชียลมีเดียโพสต์แชร์กันไอ้ตัวนี้ผมมองว่าเป็นกลุ่มลักษณะคล้ายๆเป็นการพูดเรียกเปรียบเทียบง่ายคือเซ็นเซอร์
ครับ ครับ ครับ
นะฮะหมายความว่ามาตราที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะเขาจะให้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาใหม่ซึ่งกฎหมายเดิมไม่มีเลยนะครับเขาเรียกว่าคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลเนี่ยมาพิจารณาข้อมูลนะฮะซึ่งแม้ว่าข้อมูลนั้นไม่เป็นความผิดตามพรบคอมนะครับ
ครับ
แต่คณะกรรมการเห็นว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
คณะกรรมการก็สามารถที่จะมีการสั่งเซ็นเซอร์ข้อมูลตรงนี้ได้แต่ต้องขอหมายศาลก่อนนะฮะต้องยื่นคำร้องคณะกรรมการยื่นคำร้องต่อศาลให้ขอคำสั่งบล็อกตรงนี้ทีนี้เรามีข้อกังวลว่าอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผม
ปกติพรบคอมเนี่ยมันจะจัดการกับข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งผิดกฎหมายก็คือผิดตามพรบนี้นะครับ
ครับ
เช่นข้อมูลปลอมเท็จลามกอะไรแบบนี้แต่มาตรา 20 ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาที่ให้อำนาจคณะกรรมการเนี่ย
ครับ
เป็นข้อมูลอะไรที่เราคาดหมายไม่ได้เลยเพราะคำว่าข้อมูลที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีเนี่ยมันกว้างแล้วมันไม่มีนิยามอยู่ในกฎหมายเพราะฉะนั้นเรากังวลว่ามันจะเปิดโอกาสนะฮะให้กรรมการเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นคนสัก5คนก็ได้เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ตามร่างเนี่ยนะฮะมาพิจารณาโดยใช้เกณฑ์อะไรซึ่งก็ไม่ชัดเจน ว่าเกณฑ์นั้นอะไรคือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเราก็จะมองว่ามันจะเป็นอีกแง่หนึ่งก็คือมันกระทบต่อเสรีภาพในการสื่อสารออนไลน์กันเกินไปหรือไม่ นะฮะอันนี้เราก็เป็นห่วงกันเพราะว่ามันไม่ชัดเจนว่าอะไรคือข้อมูลที่ขัดต่อความสงบ
ครับผม
ครับ
ครับมองอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าภาครัฐเนี่ยกำลังทำให้พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฉบับนี้เนี่ยให้กลายเป็นประมวลกฎหมายอาญาฉบับออนไลน์ครับอาจารย์
ครับผมมองอย่างนี้ฮะมันจะเป็นขยายความผิดฐานคอมพิวเตอร์ออกไปเรื่อยๆแล้วบางอย่างก็ทับซ้อนกับประมวลกฎหมายอาญาที่มีอยู่แล้วนะฮะและนอกจากนั้นนะฮะบางอย่างมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายมาก่อนเลยอย่างเช่นข้อมูลที่ขัดต่อความสงบและศีลธรรมศีลธรรมก็ไม่ทราบเลยว่าศีลธรรมของศาสนาอะไรก็ไม่ได้ระบุชัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนาเลยก็ได้ด้วย
ครับ อืมครับ ครับ
นะฮะอาจจะศีลธรรมของคนกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะแล้วอย่างที่ท่านบอกเนี่ยผมเห็นด้วยว่าพรบคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันขยายขอบเขตจนเกินไปถ้าเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับ
อืม ครับผม
ในพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเน้นพวกอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ที่ทำทางคอมพิวเตอร์จริงๆเช่นพวกแฮกเกอร์ออนไลน์พวกอย่างนี้หลอกลวงนะฮะลักษณะอย่างนี้ scamming หลอกลวงแบบนั้นนะแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันขยาย ไปถึงกฎหมายอาญาด้วยนอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตอีกนะครับมันยังมีบอกว่าให้อำนาจเจ้าพนักงานตรวจค้นข้อมูลเนี่ยนะฮะซึ่งไม่ได้เป็นความผิดตามพรบคอมแต่เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเรียกกันเล่นๆว่าร่างเนี้ยมันจะทำให้เป็นประมวลอาญาคอมพิวเตอร์หรือวิอาญาคอมพิวเตอร์เลยด้วยซ้ำไป
ครับ อืมครับ ครับผม
คือมันมีฐานคิดอันหนึ่งที่ผมเป็นห่วงครับ
ครับ
คือตอนนี้เรามักจะมองว่าอะไรที่เกิดทางคอมพิวเตอร์จะต้องมารวมอยู่ในพรบคอมหมด ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันทำให้กระทบต่อระบบกฎหมายโดยรวมเพราะประเทศเรามีกฎหมายอีกหลายฉบับครับมีกฎหมายอาญากฎหมายฉ้อโกงกฎหมายอื่นๆนะฮะมันไม่ได้มารวมที่คอมทั้งหมด
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับ
ครับผมครับสุดท้ายนี้ครับอาจารย์ครับหากว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยถูกนำมาใช้จริงๆอาจารย์คิดว่าจะเกิดผลตามมาอย่างไรบ้างครับ
ครับ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับผมจะมองว่าเกิดผลกระทบนะฮะหลายมิติเลยนะฮะมิติแรกนะครับก็คือมิติของผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียประชาชนทั่วไปใช้เฟซใช้ไลน์เนี่ยนะฮะคือจะมีความเสี่ยง
ครับ
ที่จะผิดกฎหมายมากขึ้น นะฮะในการที่โพสต์ข้อมูลปลอมเท็จต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัวนะครับส่งต่อเข้ามาและประการที่สองก็คือเขาครอบครองโดยเขาอาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้มีเวลาที่จะเช็คข้อมูลตรงนั้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับในมิติต่อไปก็คือมิติเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการอ่านเสรีภาพออนไลน์เนี่ยมันอาจจะถูกบล็อกข้อมูลนะฮะได้กว้างมากขึ้นนะฮะทำให้บางทีเราก็เข้าถึงข่าวสารอะไรได้ยากนะซึ่งแม้แต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่ผิดกฎหมายก็ตามอาจจะแค่ผิดต่อศีลธรรมอันดีที่กรรมการชุดนี้มองก็ได้
ครับ อืมครับ ครับผม
ครับ
ครับผมครับจากนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติกับเรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับ